นี่คุณผู้ชมที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพที่เกี่ยวพันกับเรื่องของผลิตภัณฑ์โอเปอเรชันบิมนะครับมาฟังคําตอบของเรานะครับจากท่านรองศาสตราจารย์โรเตอร์อัมภัยพันทองครับสวัสดีครับอาจารย์ครับสวัสดีครับน้องตาวันนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับโรคเบาหวานครับอาจารย์โรคยอดฮิตสําหรับคนไทยเลยนะฮะเบาหวานมีกี่ประเภทอ่ะวันนี้เราจะมาย้ากันอีกทีมีสาเหตุจากอะไรแล้วอาการมันจะเป็นอย่างไรบ้างเบาหวานนี่ก็ เป็นความผิดปกติชนิดหนึ่งที่ร่างกายไม่สามารถนำน้ำตาลไปใช้ได้นะคะก็จะทำให้น้ำตาลเนี่ยในเลือดสูงขึ้นซึ่งสาเหตุก็อาจจะเกิดมาจากร่างกายขาดฮอร์โมนชนิดหนึ่งก็คืออินซูลินนั่นก็คือเบต้าเซลล์ของตับอ่อนเนี่ยมันอาจจะสร้างอินซูลินไม่ได้นะฮะแต่อีกแบบหนึ่งก็คือเกิดจากระบบภูมิคุ้มกันมันไปทำลาย เซล์เ uh, บต้าเซล์นะฮะแล้วก็ทำให้เซลล์เสียไปอินซูลินก็หลั่งน้อยลงหรือ,อไม่มีห, uh, หรืออีกแบบหนึ่งก็คือว่าอาจจะเกิดจากการที่เซล์ uh, cell, uh, ตัวรับที่เซลล์ตัวรับของอินซูลินที่เซล์มันเกิดดื้อต่ออินซูลินซึ่งอันนี้สาเหตุเนี่ยเราก็ยังไม่ทราบแน่นอนแต่มันก็อาจจะเป็นไปได้ที่ระบบภูมิคุ้มกันเนี่ย ไปทําอะไรสักอย่างหนึ่งอาจจะไปปิดประตูตรงนั้นอะไรเงี้ยที่อินซูลินจะไปจับอะไรอย่างเงี้ยนะคะทำให้อินซูลินทํางานไม่ได้คือก็อินซูลินนี่เป็นตัวนําน้ําตาลเข้าสู่เซลล์แล้วแล้วเราสามารถวินิจฉัยได้ไหมฮะในทางการแพทย์ทางการแพทย์เขาบอกได้ค่ะอก็เขาจะมีการ ทดสอบคือโดยปกติแล้วถ้าเป็นเบาหวานประเภทที่1เนี่ยก็คือการขาดอินซูลินเบต้าเซลล์ s, สร้างอินซูลินไม่ได้อันนี้เกี่ยวข้องกับระบบภูมิคุ้มกันเลยนะครับ,รบก็มักจะเป็นกับเด็กๆแต่ว่าถ้ามาเป็นตอนอายุเยอะๆแล้วส่วนใหญ่จะเป็นเบาหวานประเภทที่สองออก็คือมันอาจจะเบต้าเซลล์เสื่อมลงแล้วก็สร้างอินซูลินน้อยลงหรือเกิดภาวะดื้อต่ออินซูลิน แล้วมันจะมีมีสาเหตุจากเกี่ยวกับเรื่องของการบริโภคคาร์โบไฮเดรตด้วยค่ะอันนี้ก็อันนี้เราถือว่าเป็นกลุ่มเสี่ยงเลยสําหรับคนที่บริโภคคาร์โบไฮเดรตเยอะๆแล้วก็แบบน้ําหนักตัวเพิ่มขึ้นนะคนอ้วนก็จะเป็นกลุ่มเสี่ยงที่จะเกิดโรคเบาหวานได้คือที่บอกว่าเป็นเบาหวานหลายคนอาจจะบอกว่าทั้งๆที่ไม่ได้ทานหวาน แต่รับประทานคาร์โบไฮเดรตก็คือพวกแป้งทั้งหลายค่ะเพราะว่ามันจะเปลี่ยนเป็นน้ําตาลในร่างกายอแอลกอฮอล์ด้วยด้วยไหมใช่ไหมฮะแอลกอฮอล์เป็นตัวเสริมมากกว่าอบุรี่ก็เป็นตัวเสริม,ม,มแล้วน้ําตาลในเลือดพอสูงค่ะมันจะส่งผลอะไรฮะ,ะมันก็ส่งผลหลายอย่างโดยเฉพาะต่อหลอดเลือดเล็กๆนะฮะเนื่องจากน้ําตาลเนี่ยมันเข้าสู่เซลล์ไม่ได้อ เพราะฉะนั้นมันก็ไปตามหลอดเลือดมันก็จะแทรกเข้าไปอยู่ตามผนังหลอดเลือดเพราะฉะนั้นก็ความยืดหยุ่นของหลอดเลือดก็เสียไปผนังหลอดเลือดก็จะหนาขึ้นนะฮะพอเป็นอย่างนี้เนี่ยมันก็จะเกิดผลตามมาหลายระบบเช่นที่ตาถ้ามันเกิดขึ้นใช่ไหมคะหลอดเลือดบริเวณนั้นก็จะเปราะแล้วก็แตกง่ายมันก็มีอะไรลั่วไหลออกมามันก็บดบังการมองเห็นใช่ไหมฮะหรือไม่งั้นก็คือ จากการที่มันรั่วไหลหรือสร้างสารสร้างหลอดเลือดใหม่ขึ้นมาคือหลอดเลือดเนี่ยพอมันแตกปุ๊บเนี่ยร่างกายก็จะมีวิธีการซ่อมแซม<อ>มันก็จะสร้างหลอดเลือดเล็กๆขึ้นมาใหม่ซึ่งอันเนี้ยมันก็จะไปบดบังจอรับภาพของตาทำให้ ที่อื่นก็อาจจะมีที่หัวใจที่สมองที่มือเท้าอะไรอย่างเงี้ยที่เกี่ยวข้องกับหลอดเลือดอถ้าเป็นทำปลายมือปลายเท้ามันก็จะเกี่ยวข้องกับหลอดเลือดเล็กๆที่ไปเลี้ยงปลายป,ายประสาทม,มันก็จะทําให้ปลายประสาทไม่ได้รับสารอาหารไมไ่รับออกซิเจนตามปกติอันนี้ก็จะทําให้การทํางานของปลายประสาทลดลงก็เกิดอาการมือ ชาเท้าชาซึ่งผลที่ตามมาก็คืออาจจะเกิดบาดแผลโดยไม่รู้ตัวเพราะเราไม่รู้สึกเจ็บใช่ไหมฮะซึ่งอันนี้ต่อไปก็อาจจะติดเชื้อพอติดเชื้อเกิดการเน่าขึ้นมามันจะเน่าได้ง่ายมากเพราะว่าน้ําตาลในเลือดสูงเป็นอาหารที่ดีสําหรับเชื้อแบคทีเรียหลายคนบอกว่าพอเป็นเบาหวานเมื่อเมื่อมีแผลแผลจะหายช้าหายช้าแล้วก็เน่าเร็วเพราะว่า มันมีน้ําตาลสูงอ่ะมันเป็นอาหารของเชื้ออ๋อเชื้อโรคก็ยังอยู่ค่ะซึ่งอันนี้ต่อไปก็จะนําไปสู่การต้องตัดอวัยวะส่วนนั้นออกไปซึ่งปัจจุบันนี้การตัดก็ยังไม่ได้ช่วยให้หายหรือว่ามันมันก็เขาก็จะรักษาก่อนนะฮะใช้ยาฆ่าเชื้อรักษาอะไรก่อนแต่ถ้ามันไม่ไหวถ้ามันไม่ไหวมันก็ต้องตัดนะะเพราะว่าถ้าปล่อยให้เน่ามันก็จะลามเรื่อยๆฮ ชุมมันก็จะกินเนื้อเข้าไปเรื่อยใช่ใช่กินเนื้อเข้าไปเรื่อยๆอาการตามมาจะมีเยอะค่ะจากการที่หลอดเลือดแข็งตัวผลที่ตามมาอีกอันนึงก็คือความดันโลหิตก็จะเกิดขึ้นสูงใช่ไหมคะพอความดันโลหิตสูงหลอดเลือดแข็งตัวขึ้นมาไขมันก็ไปเกาะได้ง่ายหัวใจก็มาอ่าก็เกิดพลักขึ้นมาที่คุณต้นบอกเป็นตะตะการ เกิดพลักขึ้นมาก็เลือดไปเลี้ยงไม่เพียงพอที่หัวใจที่สมองอะไรอย่างเงี้ยคโอ้โหส่วนใหญ่ก็จะมาเป็นแพ็กเกจมาเป็นแพ็กเกจทั้งเบาหวานความดันหัวใจเนี่ยลพอได้รับยาหลายๆอย่างเข้าไปพร้อมๆกันตมันหลอดเลือดที่ไตด้วยที่ไตนี่ก็เหมือนกันนะฮะมันก็จะทําให้หลอดเลือดที่นั่นเนี่ยปล่อยโปรตีนออกไปโปรตีนที่เป็นออลบูมินเพราะฉะนั้นท่อไตก็ต้องทํางานหนักดูดสารกลับ ตามมาก็คือไตวายไตวายขม้นมาล้ว่าเป็นเบาหวานเมื่อตอนสี่แปดละค่ะตรวจร่างกายมีตาเริ่มผ้ามัวก็เลยไปตรวจร่างกายก็ตรวจใช่ก็ตรวจพบน้ําตาล3า0รอยกว่าต้องไปพบคุณหมอทุกๆกกี่วันก็ตะก่อนนี่คือทุกเดือนเลยทุกเดือนดีขึ้นไหมฮะก็ทำงานได้ไม่ค่ะก็ทํางานได้ทานยาก็อยู่ได้พยานานกว่าจะดีขึ้น จะมีความดันด้วยมีปวดหัวด้วยก็คือทานยาทีก็เป็นชุดๆเลยเยอะมากจนคนมองโอ้โอยาถือยาเยอะจังหมอบอกว่าถ้าเป็นอย่างนี้ก็ต้องทานยาตลอดชีวิตเราก็ต้องรักตัวเราเองจากการที่ทานอาหารเราก็ต้องควบคุมถ้าเราอยากดีขึ้นก็เลยเป็นอย่างนี้มาปี53มาค่ะเสร็จแล้วทานยาควบคู่กับบิมไปด้วยเรื่อใช่ทุกอย่างก็ยังเหมือนเดิมตามที่หมอสั่งแต่มีบิมเพิ่มขึ้นมาใช่ค่ะ มารู้สึกว่าชีวิตมีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นครั้งแรกเลยที่เริ่มรับประทานบีมน้ำตาลร้อยแปดสิบเจ็ดสามร้อยกว่าลงมาเหลือร้อยไม่ใช่สามร้อยกว่าก็คือตั้งกับปีสี่แปดอ๋อปีสี่แปดที่เรารู้แรกใช่แต่เริ่มทานครั้งแรกตอนที่น้ำตาลร้อยแปดสิบประมาณวันที่สิบแปดตุลาครับค่ะแล้วเป็นยังไงบ้างแล้วก็สองเดือนพอมอนัดไปน้ำตาลก็เหลือร้อยหนึ่งแสดงว่าทันวาเหลือหนึ่งร้อยหนึ่งค่ะแล้วพออีกสองเดือนหมอนนัดมาก็แปดสิบเจ็ด กุมภาเหลือ87ค่ะดีใจไหมครับก็ดีใจสิคะจะได้ไม่ต้องทานยาเป็นกระสอบใช่ไหมแต่ระหว่างนั้นก็ยังทานยาใช่ยาที่ก็ให้มาก็ทานแต่หมอก็จะลดลงเรื่อยๆจากลดปริมาณลงใช่จากเช้ากลางวันเย็นก็เหลือเช้าเย็นพอครั้งสุดท้ายที่87ก็เหลือครึ่งเม็ดก่อนนอนอย่างเดียวใช่แล้วก็พออาจารย์บอกว่าถ้าเกิดว่าควบคุมอาหารและน้ําตาลจะอยู่ได้ระดับนี้ก็จะขอทดลองหยุดยา เมื่อวันที่30มีนาและพอไปเจาะเลือดครั้งสุดท้ายวันที่8มิถุนาน้ำตาลเหลือ81ก็คือสรุปและปิดบัญชีไม่ต้องทานยาเบาหวานต่อความดันก็ลดลงด้วยทุกวันนี้ก็ปกติ128 0 128 0ก็ยังบิมอยู่ใช่ ทุก <Sure. S 1> วันนี้ถึงหมอจะงดยาเบาหวานพี่ก็ยังบินอยู่เหมือนเดิมถ้าต้องการทราบอะคะ่ะว่าเป็นเบาหวานหรือไม่นะคะหรือว่าอยู่ในกลุ่มเสี่ยงที่จะเป็นเบาหวานหรือไม่อะคะ่ะจะต้องดูจากการตรวจอะไรบ้างค่ะค่ะอันนี้ก็คือเราไปพบแพทย์ก็ได้แต่ทีนี้ถ้าเราอยากรู้ส่วนใหญ่แพทย์เขาก็จะให้เราวัดที่เราเรียกว่า fasting blood sugar นั่นก็คืออดอาหารประมาณ12ชั่วโมงครับแล้วก็ไปวัดดู ซึ่งระดับมันก็ไม่ควรเกินร้อยสางดน้ํางดอาหารก่อนไปตรวจน้ําอาจจะไปงดเอาเที่ยงคืนก็ได้นะแต่อาหารนี่ควรจะงดตั้งแต่สองทุ่มไปอะไรเงี้ยแล้วตอนเช้าก็ไปเจาะเลือดตรวจไม่เกินร3 0ยสาอันนี้ถือว่าปกติถ้าต่ำเป็นอะไรไหมครับถ้าต่ำมากๆก็ช็อกค่ะอล้ไม่ควรต่ำกว่าเท่าไหร่คะหรือว่าปกติโดยปกติมันก็ควรจะอยู่ประมาณ ร้อยถึงร้อยยี่สิบอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ถ้าใครลงมาเก้าสิบอะไรมันก็ยังโอเคอยู่แต่มันก็ไม่ควรต่ำมากๆถ้าต่ำาคือต่ำยังไงก็ดีกว่าสูงอ่าไม่ดีไม่ดีอีกเหมือนกันช็อกค่ะอ๋อโอ้ไม่ดีสักอย่างยังการบริหารพลังงานนะคะอ๋อทีนี้การตรวจเนี่ยบางทีเราตรวจเองอะนะคะแล้วเราไม่ได อ,อดอาหารแบบที่หมอว่าเรากินอุตลุดแล้วก็ตื่นเช้ามาวัดเจาะเลือดเองเพราะเดี๋ยวนี้มันวัดง่าย<อ>ามันมแค่เจาะเลือดที่ปลายนิ้วแล้วก็เสียบเข้าไปในเครื่องมันก็จะบอกอแล้วได้ค่าน้ำตาลออกมาสูงก็ตกใจว่าตัวเองเป็นเบาหวานอย่างนี้ก็มีนะฮะจริงๆควรจะไปพบแพทย์เมื่อมีอาการคือถ้าเราไม่มีอาการและไม่อยู่ในกลุ่มเสี่ยงมันก็โดยปกติเราจะตรวจสุขภาพประจำปีอยู่แล้วซึ่งอันนี้เขาก็จะวัดน้ำตาลให้ด้วยนะแล้วเขาก็จะ เวลาหมออ่านผลหมอก็จะบอกนะครับกลุ่มเสี่ยงก็คือกลุ่มที่น้ำหนักตัวเยอะอ้วนนะอ้วนนะคะซึ่งอันเนี้ยก็ก็แสดงว่ากินคาร์โบไฮเดรตเยอะหรืออาจจะกินไขมันเยอะอะไรอย่างเงี้ยกลุ่มเสี่ยงนี่ก็ควรจะไปเช็คสุขภาพเป็นประจำนะคุณผอมเป็นเบาหวานได้ไหมครับอาจารย์เป็นได้ค่ะเพราะว่าถ้าเป็นเบาหวานแล้วมันจะผอมลงอ้อวนี่ก็ดีสิฮะ แต่ว่าตอนนั้นคือหมายถึงว่าเป็นสูงแล้วน้ําตาลสูงคุณผอมใช่ไหมคะผอมเพราะว่าร่างกายไม่สามารถนําน้ําตาลไปใช้เป็นพลังงานได้ไงก็จะผอมลงโอ้ยงี้เป็นประหวานกันดีกว่าไม่ต้องไปเสียตังค์ลดขอบวนลดตังค์วออแต่มันไม่คุ้มนะใช่ไมไม่คุ้มค่ะไม่คุ้มเพราะว่าเห็นบอกว่าผลที่ตามมาก็คือเราอาจจะต้องสูญเสียอวัยวะใช่แล้วก็จะมีโรคหลายๆอย่างตามมาเป็นแพ็กเกจอย่างที่บอกเมื่อกี้เช่นถ้าขึ้นที่ตา ก็จะมีอาการอย่างหนึ่งใช่ไหมฮะมันมันจะไปหมดอะค่ะที่ตาที่หัวใจที่สมองที่ระบบประสาทอะไรเงี้ยที่ไตคือพอเวลามันไปทำลายบริเวณนั้นแล้วจะเรียกกลับมาได้ไหมอย่างตาอย่างเงี้ยอาจารย์เมื่อขึ้นตาแล้วถ้าอาการไม่เยอะยังไม่ถึงขั้นมองไม่เห็นอะไรเงี้ยบางทีมันก็ค่อยๆกลับคืนมานะมันก็จะค่อยๆดีขึ้น นนั้นก็ไม่รู้อตอบไม่ได้ตอบไม่ได้ต้องแพทย์ตรวจดูแล้วปนะกติอะคะ่ะถ้าเราใช้ชีวิตปกติเลยเราจะมีอาการอะไรที่แสดงออกมาไหมคะว่าเราเป็นเบาหวานอ่าคือถ้าเรามีอาการอย่างเช่นปัสสาวะบ่อยโดยเฉพาะปัสสาวะตอนกลางคืนบ่อยครั้งมากอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็มีอาการหิวน้ํากระหายน้ําอยู่ตลอดเวลาม,มีอาการเหนื่อยง่าย แล้วก็มีอาการอยู่ๆก็น้ําหนักตัวลดโดยไม่ทราบสาเหตุอะไรอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยควรจะต้องไปเช็คละที่อาจารย์บอกว่าปัสสาวะกลางคืนบ่อยบ่อยในที่นี้หมายถึงกี่ครั้งโดยปกติถ้าเป็นคนแก่เนี่ยนะคะก็จะลุกปัสสาวะกลางคืนประมาณครั้งหรือสองครั้งโดยปกติถ้าหนุ่มๆอย่างนี้นอนกลางคืนเข้าห้องน้ําก่อนแล้วมันก็ไปเช้าเลยใช่ไหมคะแต่ทีนี้ท่านลุก ขึ้นวันละสามสี่หนนี่ก็น่าจะไปเช็คได้แล้วโอเป็นข้อสันนิษฐานเลยอย่าบางคนเขาเคยสังเกตที่โถปัสสาวะมีมดตองเนี้ยบางบ้านเขาฉีดยาฆ่ามดอ๋อมันก็ไม่มีมันก็ไม่มีมดอ่ะก็หลอกตัวเองไปเรื่อยก็ต้องสังเกตอย่างนี้ค่ะเพราะว่าคนเป็นเบาหวานนี่จะจะเหนื่อยง่ายเพราะว่าไม่มีน้ำตาลไปสร้างพลังงานหรือมีน้อยลงมีมีกลุ่มเสี่ยงที่ไม่ได้เป็นคนรับประทานหวาน ไม่ได้รับประทานคาร์โบไฮเดทหรือว่าแป้งสูงแล้วเป็นมีไหมฮะก็อาจจะมีถ้าเกิดพยาธีสภาพกับตับอ่อนที่ทำหน้าที่สร้างอินซูลินหรือระบบภูมิคุ้มกันเกิดเปลี่ยนแปลงอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วก็ไปทำลายตับอ่อนหรือว่าไปทำให้ตัวรับอินซูลินนั้นเกิดดื้อขึ้นมาอย่างนี้ซึ่งก็ไม่ได้บอกว่า คนอ้วนจะเป็นเบาหวานเสมอไปคนกินหวานจะเป็นเบาหวานเสมอไปนะฮะคือคนอ้วนเนี่ยบางคนเขาอ้วนเนื่องจากโครงร่างของเขาก็มีนะฮะแต่ถ้าเขาออกกําลังกายเป็นประจำทานอาหารแบบที่เสริมสุขภาพไม่ทานจังฟู้ดหรือไม่ทานอาหารขยะอะไรพวกนี้บางคนก็ไม่ได้เป็น แล้วโลกนี้เป็นกับคนเอเชียโดยเฉพาะคนไทยสอะนเยอะมากคือเขาบอกว่าสี่ในห้านะเป็นกับคนเอเชียสักสามในสี่นี่ก็เป็นคนไทยน้ำหนักผมเนี่ยอยู่มาณทั้เจ็ดสิบกว่าได้ครับเจ็ดสิบเอ็ดเจ็ดสิบสองเจ็ดสิบสามาอยู่ในช่วงเนี้ฮะครับผมไปทำงานได้อยู่มาณสักสามเดือนน้ำหนักผมลดลงมาเหลือห้าสิบเก้าพอน้ำหนักมันลดตาก็เริ่มผ้า เหมือนกับผมเนี่ยมองอยู่ในหมอกเลยหมอกที่หมอกทึบๆอะ่ะช่วงที่ผมมีอาการช็อกเนี่ยมันแบบว่ามองไปเนี่ยมันท่าไปหมดเลยแล้วผมรู้สึกเพียแล้วแบบว่ากลางวันเนี่ยหลับตลอดไม่หลับก็ไม่ได้นั่งสับประงกนั่งสับประงกตลอดพอเล่าอาการให้ในแพทย์ฟังครัในแพทย์เขาบอกว่าสงสัยจะเป็นเบาหวาน <Okay. S 2> พอเช็คเลือดออกมาเนี่ยก่อนทานอาหาร นะฮะแล้วก็หลังทานอาหารเนี่ยค่ามันอยู่ที่ประมาณ5้าร้อยถ้ากี่แคปซูลครั้งแรกก็ครั้งแรกนี่กลางคืนเนี่ยก่อนนอนในสองแคปซูลเช้านี่สองแคปซูลหลังจากนั้นเนี่ยประมาณสักช่วงช่วงเดือนแรกนะเริ่มลดละลดรเหลือร้อยเจ็ดสิบกว่าเมื่อเช้านี่ผมเพิ่งไปหาหมอมานะฮะหมอเขาหนัดเจาะเลือดตรวจเลือดผมอยู่ที่ร้อยสี่ 1นึ่งศไม่ใช่140นะครับ 1> <1> 104 104โอ้โหแล้วอยู่ระดับเนี้อ mm. ทั้งหมด6เดือน7เดือนมาแล้ว mm. บางเดือนนี้ไม่ถึงร้อยด้วยซ้ำไป mm. บางเดือนไม่ถึงร้อยครับเดี๋ยวนี้นะฮะผมเหมือนผมอายุสี่สิบอ่ะคนที่เป็นเบาหวานเนี่ยจะรู้มันจะอ่อนเพลียไม่มีแรงไม่มีแรง ล่าอะไรมันก็ไม่มีแรงไปหมดเออแขกคนเริ่มสนใจขึ้นมาทันทีเลยนะแล้วเออแล้วที่บอกว่าตาพร่ามัวอย่างนี้เป็นไหมฮะไม่เป็นแล้วฮะใสใสชัดเลยครับมองอะไรก็ชัดนะฮะคุณผู้ชมนะครับถ้าเกิดมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องโรคภัยไข้เจ็บนะครับจะเป็นคำถามเกี่ยวกับอะไรก็ตามอาการใดก็ตามนะครับที่ท่านคิดว่า Operation b i m สามารถที่จะช่วยท่านได้นะครับลองส่งคำถามมาได้นะครับที่ Member นะครับแอ บิมร้อยดอทคอมนั่นเองนะครับซึ่งเราก็จะรวบรวมเอาคำถามเหล่านั้นเนี่ยมานั่งพูดคุยกับท่านอาจารย์นัายนั่นเองนะครับวันนี้ขอบคุณอาจารย์อีกครั้งนึ่งครับ